ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณภูค่ะ
สวัสดีครับครูเป้
วันนี้ก็เป็นตอนจบแล้วสำหรับการล้างหนี้อย่างไรให้มีสุขเราสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยปลอดหนี้นะคะฉะนั้นแล้วการบริหารจัดการสมมุติว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยไปแล้วว่าถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินเนี่ยก็ทำไปแต่เราจะมาบริหารในเรื่องของการใช้หนี้อย่างเป็นระเบียบระบบนะคะซึ่งก็จะเป็นภาคต่อในวันนี้นั่นเอง
ถูกต้องครับ คือพูดง่ายๆว่าของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราไปดูกันที่สาเหตุนะครับว่าmindset หรือว่าความคิดทัศนคติแบบไหนบ้างที่ทำให้เกิดหนี้นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะมาเน้นว่าเมื่อคุณมีหนี้แล้ว ถ้าคุณมีหนี้อยู่ณตอนนี้ คุณจะล้างมันนะครับอย่างมีความสุขได้อย่างไรนะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะนำมาแชร์เนี่ยนอกจากจะเป็นข้อมูลทางจิตวิทยาแล้วนะครับ ยังเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็จากบุคคล3คนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเขาด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนดังนะครับ ผมศึกษาชีวิตเขาแล้วก็พบว่าวิธีที่เขาล้างหนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็นำมาใช้ได้ คนที่1คือคุณอ้อยหรือครูอ้อยทิตินาถ ณ พัทลุงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนี้อยู่เกือบ100 ล้านนะครับ แล้วก็ล้างได้หมดนะครับ คุณยาย่าหญิงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคุณทิมพิธานะครับ ครบทุกวงการเลย วงการโค้ชดารา
อืม
แล้วก็นักธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าผมเจออะไรนะครับที่แล้วก็มีคนอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าไม่ดังผมก็เอ่ยชื่อไปก็ไม่รู้จักอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าพวกนี้นะครับเขาทำอย่างไร เคล็ดลับแรกที่เขาใช้ครับ คือเขาบอกเลยว่าอันดับแรกนะครับ <laughs> อันนี้สำคัญมากหลายคนอาจจะตกใจ จงมีความสุขครับ เมื่อมีหนี้แล้วจงหาทางที่จะไม่ทุกข์ไปกับหนี้ให้ได้ นี่คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณทุกข์กับหนี้มาก คุณจะปลดหนี้ไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เหตุผลมันมีอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังและคุณเป้ก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราทุกข์แล้วเครียดเนี่ยครับจากหนี้มากๆเนี่ยเราจะป่วยครับพอป่วยแล้วเนี่ยเราจะทำงานได้ยังไงถูกไหมครับหนี้มันก็เพิ่มขึ้นแล้วเราก็ต้องหาเงินไปรักษาตัวเองในโรงพยาบาลจากไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันนอนไม่หลับปวดหัวนะครับสารพัดโรคที่มาจากโรคเครียดนะครับอันนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เราไม่มีทั้งเวลาพลังงานแล้วก็เงินที่จะไปปลดหนี้นะครับพอเครียดไม่พอแค่นั้นครับเครียดแล้วจะคิดไม่ออกคนเราเครียดแล้วทุกคนแหละครับไม่ต้องอธิบายมันคิดไม่ออกทางจิตวิทยาเนี่ยเขาพบด้วยซ้ำว่าคนที่มีความเครียดเยอะๆครับจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ลดลงความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมเคยคุยกับคุณปูเป้ไปนานแล้วล่ะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเกิดมาจากความสุขครับคนเราเนี่ยเมื่อมีความสุขผ่อนคลายอย่างเช่นว่า นิวตันนั่งเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะครับแอปเปิลนะครับ แล้วก็กำลังจะ ผ่อนคลายตัวเองแต่ว่านั่นแหละเกิดปึ้งปิ๊งขึ้นมาไอเดียของแรงโน้มถ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์คิมิดิสนะครับที่พูดยูเรกาคิดขึ้นมาตอนอาบน้ำอยู่นะครับในอ่างหรือแม้แต่พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ได้วิ่งนะครับทรงวิ่งรอบต้นไม้โพต้นโพอยู่แต่ว่าทรงนั่งใต้ต้นโพนะครับงั้นจำไว้ว่าความสุขหรือความผ่อนคลายมันจะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นในการหาทางปลดหนี้เพิ่มเติมนะครับหรือว่าในการคิดวิธีการหารายได้นะครับเพิ่มหรือว่าคิดธุรกิจสร้างทำธุรกิจใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเครียดปุ๊บความคิดสร้างสรรค์มันจะน้อยนะครับเครียดแล้วก็ไม่มีกำลังใจอีกนะครับแล้วก็แน่นอนสำคัญที่สุดคือเครียดแล้วไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรือจ้างเรานะครับไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าพนักงานประจำครับถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยหรือว่าอย่างพูดง่ายๆผมกับคุณปูเป้อย่างเงี้ยแทนที่จะมาคุยกันมียิงมุกกันบ้างสนุกสนานนะครับคุณปูเป้ยิงกับผมนู่นนี่ผมก็จะมาแบบเสียงแบบอ่อยๆเงี้ยแบบสวัสดีครับคุณเป้ผมแบบจะตายทางกระตายแล้วคุณเป้ก็ว่าไงคะเช้านี้เราจะมาพูดโอ้ยรับรองคนเปลี่ยนช่องอย่างรวดเร็วนะครับเพราะมันไม่มีใครอยากจะจ้างฟังหรืออยู่ใกล้คนที่อยู่แล้วเครียดนะครับฉะนั้นอันดับแรกนะครับที่คนเหล่านี้พูดเลยคืออย่าพยายามนะครับอย่าเครียดกับหนี้ที่มีอยู่เอ้าแต่หลายคนบอกพูดง่ายนะครับแต่ทำยากนะครับมันมีเคล็ดลับอย่างไรเราโอ้ยหนี้มันท่วมหัวนะครับเอาล่ะนะครับ วิธีการที่เราจะไม่เครียดกับหนี้เนี่ยไปกับวิธีการแรกนะครับอันนี้ เจ๋งมากเลยคือผมจะถามคุณปูเป้นะครับและให้คุณผู้ฟังทุกคนคิดตามแล้วก็ตอบตามผมด้วยอย่างนี้ครับคุณปูเป้มีสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับคือนายกเป็นมะเร็งนะครับทีนี้นายกเนี่ยนะครับ ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปหาคุณหมอท่านแรกนะครับแล้วก็ถามว่าคุณหมอครับผมเนี่ย เป็นมะเร็งขั้นไหนแล้วก็โอกาสในการอยู่ต่อของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณหมอก็บอกว่าอ๋อคุณน่ะมีโอกาสนะครับที่จะตายภายใน1ปีเนี่ย 10% เอาละคุณเป้ว่าเขาแบบนะรู้สึกยังไงโอกาสตาย 10% นะมันก็
ก็ใจแป้วแต่ไม่แป้วมากเพราะว่ามันน้อยเทียบกับ 90% ที่เหลือ
นี่อันนี้น่าสนใจมากอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ฟังฟังสิ่งที่คุณปูเป้พูดดีๆนะฮะใจไม่แป้วมากเพราะยังมีโอกาส อยู่มีชีวิตอยู่อีกตั้ง 90% อันนี้จำไว้นะแล้วมาดูสถานการณ์ที่2เอาล่ะ นายกเหมือนเดิมครับเขารู้สึกว่าโอ้โหแย่มากเลยนะครับแบบเขารู้สึกเขาไปโฟกัสที่ความตายนะครับ 10% แล้วเขาบอกโอ้แย่ๆเขาเลยไปหาหมอท่านที่2นะครับแล้วก็ถามว่าคุณหมอครับอีกโรงพยาบาลหนึ่งผมเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่เท่าไหร่เนี่ยมะเร็งเนี่ยที่ผมเป็นอยู่คุณหมอท่านที่2ก็บอกว่าอ๋อคุณเหรอคุณมีโอกาสรอดภายใน1ปีเนี่ยคุณมีโอกาสรอด 90% เหมือนกันถูกไหมฮะทั้งสองสถานการณ์เนี่ยเหมือนกันแต่ลองดูลองคิดดูดีๆคุณเป้ว่าคนที่เขาฟังเนี่ยเขาจะโอเคนายกเนี่ยจะโอเคกับหมอคนไหนมากกว่ากันครับ
ก็ต้องเป็นคนหลังเพราะฟังดูแล้วมันโลกสวยดีนะคะ
นั่นนะถูกต้องนะครับงั้นผู้ฟังจำไว้นะครับนี่สำคัญมากนะฮะว่าสถานการณ์เดียวกันนะครับเป็นหนี้เหมือนกันคนที่นี่คีย์เลยนะฮะ คนที่ล้างหนี้ได้ที่ผมศึกษามาทั้งหมดคือคนที่ไม่ได้โฟกัสไปที่หนี้ครับเขาโฟกัสไปที่การหารายได้ในแต่ละวันนี่เรื่องจริงนี่ไม่ใช่โลกสวยนะครับเขาทำอย่างนี้ทุกคนเขาถามตัวเองเขาไม่ตื่นมาแล้วบอกว่าโอ้โหเหลืออีกกี่ล้านวะเนี่ยหรือเหลืออีกกี่สิบล้านเนี่ยไม่เลยครับคนเหล่านี้เขาตื่นมาเขาถามคำถามเดียวหารายได้เพิ่มยังไงถามแค่นี้นะครับเขาโฟกัสไปที่การหารายได้เพิ่มนะครับแล้วพอเขาโฟกัสไปที่ไหนความรู้สึกมันจะมาจากตรงนั้นโฟกัสที่ความตายก็รู้สึกถึงความตายทุกข์โฟกัสที่การรอดก็รู้สึกถึงการรอดและมีความสุขภาษาจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าโฟกัสเท่ากับ feeling นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยในภาษาผมเองง่ายๆคือ สิ่งที่เราให้ความสนใจจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอนะครับคล้องจองด้วยเพราะฉะนั้นโฟกัสเนี่ยเราต้องฝึกทุกวันเวลาเราเป็นหนี้นะครับตั้งใจไว้อย่างนี้เลยว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนะครับบอกตัวเองครับว่าพอเราเป็นหนี้นะฮะบอกตัวเองว่าวันนี้เราจะโฟกัสกับการหารายได้เราจะโฟกัสกับการทำให้ตัวเองมีเงินเพิ่มนะครับหนี้เท่าไหร่นะครับช่างอัวมันนะครับมันหนี้มันเราคิดถึงหนี้ไม่ได้ทำให้การคิดถึงหนี้บ่อยๆไม่ได้ทำให้หนี้ลดลงนะครับการคิดถึงหนี้บ่อยๆทำให้หนี้เพิ่มนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราจะเครียดแล้วผมพูดไปแล้วว่าทำไมพอเครียดแล้วมันไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดถึงหนี้บ่อยนะครับหนี้ปล่อยมันไปมันให้มันโตไปในเวลาของมันนะครับไม่ต้องไปสนใจมันทั้งนั้นให้เราโฟกัสไปที่การหารายได้แล้วหนี้มันจะลดโดยอัตโนมัติเพราะเราหาเงินมานะครับทำให้ดอกเบี้ยมันลด
ค่ะ คือกุญแจแรกเลยโอเคมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะคะเก็บเอาไว้ในใจและตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาหาเงินเพื่อล้างหนี้ฉะนั้นเนี่ยก็คือมุ่งหน้าในเรื่องของการหารายได้ก็คิดว่าหลายๆท่านที่คุณครูเอ่ยมาไม่ว่าจะเป็น คุณย่าหญิงหรือว่าคุณหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็คือคงจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินแน่นอนหาเงินก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราจะต้องหาเงินมาใช้หนี้ของเราเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีการรับงานแล้วก็ตั้งใจทำงานขยันขันแข็งเพิ่มทวีคูณแต่พอถึงเวลาแล้วเมื่อปลดหนี้ได้เนี่ยก็จะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะ
แต่ว่านะครับแน่นอนอย่างที่คุณเป้พูดนั้น ผมจะเสริมว่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับคือนอกจากเราต้องจำไว้ในช่วงแรกเดี๋ยวมีช่วงที่2มีเคล็ดลับที่2ซึ่งคนเหล่านี้ใช้นะครับแต่ช่วงแรกผมจะสรุปไว้ให้ที่ประโยคนี้เลยว่าอยู่กับหนี้อย่างมีทุกข์เนี่ยหนี้โตทันทีแต่ถ้าอยู่กับหนี้อย่างมีสุขเนี่ยหนี้มันจะหดทันทีนะครับโฟกัสให้ถูกต้องแล้วนั่นคือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ
ค่ เอาล่ะตอนนี้มาคุยกันต่อคุณภูหลายๆท่านอยากจะทราบแล้วว่าเคล็ดลับนอกจากว่าเราจะมองในด้านที่ดีว่าโอเคเรามีหนี้แต่อย่าไปโฟกัสที่หนี้มากเพราะจะทำให้เราเครียดพอเครียดก็ทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพเงินก็ไม่ได้เยอะตามมาด้วย
ใช่ครับ อยากจะย้ำไม่ใช่เชิงย้ำนะครับแต่เสริมว่าโฟกัสฝึกกันได้โฟกัสฝึกกันได้อย่าไปคิดว่าแบบโอ้ยมันยากอะไรเงี้ยโอ้เป็นหนี้ตั้งแบบ
ค่ะ
no ไม่มันฝึกกันครับเพราะว่าถ้า3ท่านที่ผมเอ่ยมาในช่วงแรกทำได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนและรุ่นพี่ผมอีกที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยก็ทำได้กันมานะครับอีกหลายคนเลยเนี่ยคุณก็ทำได้นะครับมนุษย์ทุกอย่างเราทำได้หมดนะครับเรา ฝึกขี่จักรยานให้เก่งขึ้นได้ฉันใดแล้วก็ฝึกใจให้โฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องได้ฉันนั้นนะครับนั่นเพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้ไปทำดูนะครับในตัวแรกตัวที่2คืออะไรเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าครับแต่อันนี้ให้คิดตามดีๆนะครับไม่จำเป็นต้องตอบคำถามใดๆนะครับเอาละสำหรับเรื่องที่2คือเรื่องชาวนากับไข่ไก่ครับคือมีชาวนาอยู่2คนนะครับชาวนาคนแรกก็เข้าไปในเขาเลี้ยงไก่นะครับทั้ง2คนเลยก็เลี้ยงฟาร์มไก่คนแรกเข้าไปแล้วเห็นไข่ไก่แตก1ฟองนะครับแบบมันตกลงมาจากรางเลี้ยงไก่นะครับแล้วเขาก็แบบโอ้ไข่ไก่แตกแล้วเขาก็เก็บไข่ไก่เก็บเปลือกนะครับเสร็จแล้วเขาก็ทำงานต่อเขาก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไข่ไก่แตกไปฟองนึงจะอะไรมากมายนะครับแต่ชาวนาคนที่2ครับชาวนานายบีนะครับเขาก็เดินเข้าไปเสร็จแล้วเห็นไข่ไก่แตกเหมือนกันเลยแล้วเขาคิดอย่างนี้ครับโอ้โหเขาเนี่ยคิดตามผมนะฮะไข่ไก่1ฟองเนี่ยมันจะออกมาเป็นไก่1ตัว ไก่1ตัวเนี่ยเมื่อมันไปผสมพันธุ์กับไก่ตัวนึงจะทำให้ได้ไก่ลูกเจี๊ยบออกมานะครับ10ตัวเมื่อลูกเจี๊ยบออกมา10ตัวลูกเจี๊ยบเหล่านั้นจะโตขึ้นมาเป็นไก่ซึ่ง ออกไข่ได้10ฟองต่อสมมุติต่อปีนะครับ10ฟองนั้นคูณไป10ปีเป็น100ฟอง100ฟองนั้นแล้วเขาคูณหนีไปเรื่อยเลยครับแล้วไข่แล้วสรุปว่าสิ่งที่เขาเสียไปจากไข่ไก่แตก1ฟองเนี่ยคือฟาร์มไก่ทั้งฟาร์มและรายได้เป็นล้านแล้วเขานั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นแบบจมร้องไห้อยู่ตรงนั้นเป็นวันเพราะไข่ไก่แตก1ฟอง ถามว่า <laughs> ชาวนาคนนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่าดูแบบคิดแบบไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้วดูแบบบ้าหรือเปล่าก็ใช่แต่ผมถามกลับดีกว่าว่าแล้วคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับคนหลายคนนะครับไม่รู้ว่าความทุกข์อันนี้แบบเรื่องลึกซึ้งนะฮะเรื่องลึกซึ้งความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเกือบทั้งหมดในชีวิต เอาง่ายๆว่า 99% แล้วกัน เป็นความทุกข์จากความคิดครับไม่ใช่ความทุกข์จากความจริงเป็นจากการที่เราคิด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 อย่างเงี้ยแล้วเราก็ทุกข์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 นะครับโดยเฉพาะคนมีอันจะกินผมถามหน่อยเหอะว่า คุณเนี่ยทุกคนเลยนะฮะที่ฟังเม็ดอยู่หรือฟังรายการที่ผมพูดกับคุณปูเป้อยู่เนี่ยมีเหรอที่แบบไม่มีอันจะกินอ่ะแบบไม่มีข้าวกินตื่นมาไม่มีข้าวกินนะหรือว่าต้องไปขายพวงมาลัยไม่มีที่อยู่จะอยู่ต้องไปนอนใต้สะพานลอยเสื้อผ้าไม่มีใส่ยาไม่มีซื้อไม่มีครับอันนี้ผมบอกได้เลยคนที่ถ้าคุณฟังเราอยู่นะตอนนี้คุณมีข้าวกินแต่ที่ คิดนะครับไปเองนะฮะว่าแบบโอ้โหพอเป็นหนี้แล้วจะต้องสมมติล้างหนี้ไม่ได้เข้าคุกเป็นล้มละลายนะครับถูกยึดฉันจะทำยังไงถ้าเกิดล้างหนี้ไม่ทันลูกจะอยู่ยังไงลูกต้องไม่ได้เรียนหนังสือแน่สามีภรรยาพ่อแม่จะมองเรายังไง พวกนี้คืออะไรครับความคิดจากไข่ไก่ที่แตกฟองเดียวนะครับพูดง่ายๆว่าหนี้มันมีอยู่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรไปคิดถึงมันแต่ต้องฝึกรู้ทันความคิดและที่สำคัญกว่านั้นคือต้องทำให้มากกว่าคิดเอาล่ะเรากลับมาดูที่3ท่านนั้นนะครับ3ท่านนั้นเขาบอกเลยครับว่าการล้างหนี้นะครับมันไม่ได้เกิดจากการคิดเยอะมันเกิดจากการทำเยอะครับ ทุกวันเนี่ยนะครับเขาตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ทำทำทำคือพอหาหนทางโฟกัสอย่างถูกต้องว่าโอเคจะเพิ่มรายได้พอจะเพิ่มรายได้ปุ๊บทำเลยนะครับไม่ต้องไปแบบโอ๊ยแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีครับอย่าพูดง่ายว่าแต่อย่าใช้คำสี่คำนี้ครับแต่ถ้าแต่ว่าถ้าคงแต่ว่าถ้าคงสี่คำนี้เป็นคำอันตรายครับแต่ฉันอย่างนี้นะถ้าเกิดมาอย่างนี้นะคงใจมานั่นแหละคิดปุ๊บทำนะครับนี่คือตัวที่2นะครับที่ผมจะให้ไปทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะรับสายจากผู้ฟังก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสรุปเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วคร่าวๆแต่วันนี้จะมาลงรายละเอียดว่าเวลาเราเป็นหนี้แล้วนะครับเราก็อาจจะเครียดนะครับทีนี้เวลาเราเครียดเนี่ยเราต้องอย่าหมุนเงินนะครับหลายคนแบบไปสร้างหนี้เพิ่มอันนี้ผมเห็นมาเยอะมากเลยแบบมีบัตรเครดิตติดหนี้บัตรนึงไปทำบัตรเพิ่มแล้วหมุนโอตายเลยแบบนี้นะครับหรือว่าไปกู้หนี้มาโปะหนี้อะไรแบบนี้นะครับอย่าทำนะครับขอให้เราเนี่ย
ค่ะ
พยายามเอาความสุขเนี่ยไปฝากไว้กับการหางานดีๆนะครับหาการทำงานไม่ใช่เอาไปฝากไว้กับการต้องมีวัตถุหรือว่าต้องมีเงินนะครับถ้าเกิดเรายังเอาความสุขไปฝากไว้ที่กับวัตถุหรือฝากไว้กับเงินอันนี้ยากมากที่เราจะปลดหนี้ได้เพราะรายจ่ายเราจะไม่ลดนะครับผมอยากจะบอกว่าเราเนี่ยโชคดีแล้วถ้าเราเป็นหนี้ที่เมืองไทยแต่บางคนถามว่าจะบ้าเหรอมันโชคดียังไงมันโชคดีอย่างนี้ครับเมืองไทยเนี่ยอาหารถูกมากนะครับคือคุณไปเมืองนอกเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์อันนึงเนี่ยก็300บาทแล้วนะครับเมืองไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า30บาทก็อิ่มแล้วครับ 30-40 บาทเนี่ยคุณอิ่มแล้วแล้วก็ที่อยู่เราก็ถูกกว่าผมคุยมีเพื่อนฝรั่งมากมายนะครับผมถามเขาโอ้โหคุณปูเป้เสริมหน่อย
เมื่อวานคุยกับเพื่อนนะคะเพื่อนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปที่ดีทรอยต์จะขายคอนโดที่แอตแลนตา ห้องก็ไม่ได้ใหญ่กว่าปูเป้มากมาย8 ล้านบาท
โอ้โห8 ล้านบาทตายตายตาย
8 ล้านแล้วก็ตายละคือโอ้โห8
โอ้ย
ล้านเนี่ยบ้านเราถือว่าซื้อบ้านได้ด้วยซ้ำไปนะคะหรือว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าอาจจะเป็นคอนโดหรูใจกลางเมืองแต่ของเขาคือแบบว่า ปกติคือ8 ล้านเพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละภูมิใจที่อยู่เมืองไทยดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ ถูกครับเมืองไทยนะผมจะเสริมให้ว่าแม้จะร้อนผมก็ยอมรับผมก็ไม่ได้พูดอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นึกออกไหมฮะผมก็อยู่ไทยเหมือนกันนะมันก็ร้อนเหมือนกันนะครับที่แต่อาหารเราถูกที่อยู่เราถูกมากนะครับและการเดินทางก็ถูกนะครับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมไปนะครับถ้าคุณไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าถ้าคุณริอาจจะขึ้นแท็กซี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มิเตอร์ปั๊บปั๊บปั๊บ1,000แล้วครับ1,000 บาทบ้าไปแล้วนะครับจะกลับโรงแรม1,000 บาทจะบ้าหรือเปล่าผมเดินขาโตกลับเลยนะครับผมแบบไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแท็กซี่อะไรแพงขนาดนี้แต่แท็กซี่เราตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดก็70 บาท60 บาท80 บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเพื่อให้เราอย่างน้อยดีใจที่เราอยู่เมืองไทยประหยัดง่ายครับแต่เราต้องอดทนเมืองไทยถ้าเกิดเราอดทนเป็นนะผมบอกให้เลยว่าล้างหนี้ง่ายสุดในโลกแล้วครับถ้าไม่เทียบแบบประเทศแบบโลกที่3จริงๆอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราภูมิใจกับตรงนั้นและสุดท้ายท้ายสุดพอลดรายจ่ายรู้จักประหยัดรู้จักอดทนแล้วนะครับเมื่อหนี้ลดแล้วต้องเพิ่มรายได้เพิ่มรายได้ทำกันอย่างไรนะครับอันนี้ดีมากเลยสำคัญมากคือคุณต้องอ่านหนังสือสมองเศรษฐี <laughs> งานขายพูดเล่นนะครับงานหนังสือสมองเศรษฐีของผมเนี่ยนะฮะมันจะมีวิธีการเพิ่มรายได้มากมายนะครับแต่เอาละนะครับก็มาหรือมาคอร์สของเราก็ได้ถูกไหมครับคุณอูเป้เอาละนะครับอ่ะ
ค่ะ
มุกมุกมุกนะครับเอาล่ะวิธีการเพิ่มรายได้มีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปพูดต่อนะครับนอกจากในสัปดาห์หน้าก็จะไปพูดต่อในคอร์สด้วยแต่ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มรายได้สิ่งที่เราต้องเพิ่มอันดับแรกเลยคือความรู้ความสามารถครับ ไม่มีทางที่ยากมากนะครับที่คุณจะมีรายได้เพิ่มถ้าเกิดคุณไม่มีความสามารถและความรู้เพิ่มเพราะฉะนั้นขอให้ใช้เวลาว่างนะครับในตอนที่นะครับหลังจากที่กำลังทำงานแล้วหรือว่าก่อนนอนหรือตอนที่เวลาคุณจะเอาไปดูละครนะครับซึ่งไม่ได้จรรโลงใจหรือดูเกมโชว์เนี่ยเอาเวลาเหล่านั้นมาทำอะไรรู้ไหมครับอ่านหนังสือเข้าคอร์สฟังเน็ตอ่านสมองเศรษฐีเอาใหม่นะครับอ่านหนังสือเข้าคอร์สนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้เพิ่มมีความสามารถเพิ่มอย่าลืมครับว่าไม่ว่าจะในวงการธุรกิจหรือว่าแม้แต่เวลาเราทำงานประจำเนี่ยเวลาที่เราจะมีคนเนี่ยนะครับมาจ้างเราด้วยเงินที่เพิ่มขึ้นหรือเมื่อเราทำธุรกิจแล้วรายได้จากธุรกิจของเราจะเพิ่มเนี่ยมันมาจากไม่กี่สาเหตุหรอกครับแต่หนึ่งในนั้นคือการที่เราผลิตผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าผลิตสิ่งต่างๆสินค้าที่ดีขึ้นได้นะครับหรือนายจ้างเห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นสองอย่างนี้จะเกิดจากอะไรต้องเกิดจากการที่ตัวเราเองมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นสรุปให้เลยก่อนจะจบช่วงว่าอยากรายได้เพิ่มคุณค่าและความสามารถตัวเองนะครับคุณภาพของตัวเองต้องเพิ่มถ้าคุณภาพเท่าเดิมรายได้ไม่เพิ่มแน่นอนนะ
ค่ะ นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้หรือว่ากำลังจะหาลู่ทางที่จะ พาตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจากวงจรนี้อยากจะโทรมาแชร์ประสบการณ์หลุดแล้วหรือว่าทำยังไงดีคุณผู้อยากจะปรึกษาโทรมาค่ะ 022451843 นะคะ
We love to share.
สวัสดีคุณบูบูค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบูบูวันนี้จะมาแชร์ในฐานะผู้ที่ปลดหนี้ได้สำเร็จแล้วหรือว่ายังคงอยู่ในระบบหนี้คะ
ยังอยู่ในภาวะวิกฤตมากเลยค่ะ
อืม
เอาเลยอยากจะถามสอบถามอะไรเพิ่มเติมกับคุณภูคะ
อ๋อคือว่าก็คือหาวิธีปลดหนี้อยู่คือเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมากเกือบทุกสถาบันการเงินเลยก็ว่าได้แล้วก็พยายามหาเงินมาใช้หนี้ตอนแรกก็คือหาวิธีการโดยการที่ว่าให้เพื่อนที่มีเครดิตดีเนี่ยให้เขาช่วยกู้แบงค์ให้แล้วมาโปะปรากฏมันก็ไม่พอตอนนี้บางทีก็แบบต้องมีจ่ายค่าเทอมค่าเรียนเองบ้างมันก็ไม่พอก็เลยจำเป็นต้องเคลียร์บัตรเครดิตบางยอดเนี่ย อย่างเช่น อยู่สมมติแบงค์หนึ่งมันมีวงเงินที่สูงมากก็รีบเคลียร์ก่อนแล้วเพื่อจะไปกดบัตรเงินสดออกมาใช้ก็ยังเป็นหนี้ทบไปเรื่อยๆอีก ตอนนี้ก็เลยแบบวิบัติมากอะค่ะ
คือมันเป็นเหมือน วงกลมไปแล้วว่าเราถอนอัน่นี้มาโปะอันนี้คุณภูเชิญเลยค่ะ
ใช ใช่
โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะผมต้องบอกงี้คุณบูบูนะฮะว่าผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความรู้ด้านจิตวิทยาและหนี้ที่บอกเนี่ยแต่ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลดหนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ ศึกษาแล้วเป็นโค้ชด้านการเงินแต่ผมมีคนที่แนะนำให้นะครับอันดับแรกครับคุณบูบู เข้าไปปรึกษาที่เพจนี้หรือไม่ก็เข้าไปเจอตัวเขานะครับ เจอตัวของเขาในคอร์สหรือที่ไหนก็ได้ชื่อคุณหนุ่มมันนี่โค้ชนะครับพี่หนุ่มเนี่ยเก่งด้านนี้มากผมไม่ได้อะไรผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับรายได้อะไรทั้งนั้นที่ได้จากการที่คุณบูบูจะไปพี่หนุ่มผมเห็นว่าเขาดีจริงๆนะครับเพราะผมเคยไปเข้าคอร์สของเขานานมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้วยใจรักนะครับแล้วก็ปลดหนี้ให้กับคนมาแล้วมหาศาลคุณหนุ่มมันนี่โค้ชนะครับเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่ามันนี่โค้ชหนุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็สอบถามนะครับหรือว่าติดตามเรื่องนี้ครับได้เลยนะอันที่หนึ่งนะครับเราต้องหาทางให้เจอนะครับอันที่สองจากผมเองก็คือว่าการหมุนนะครับหมุนหนี้นะครับเอาอันนี้มาโปะอันนี้เนี่ยผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเราจะทำยังไงล่ะมันเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ต้องครับโปะเราต้องโปะแต่ว่าวิธีการที่ผมจะเน้นให้กับคุณบูบูก็คือว่าพยายามทำให้น้อยที่สุดครับแล้วในแต่ละวันเนี่ยเมื่อคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราตัดวงจรนี้ได้ให้เราตัดณตอนนี้เลยคืออย่าทำให้
ใช่ตอนนี้ก็ทำตามที่คุณเมื่อกี้แนะนำก็คือบอกว่าหารายได้เพิ่มแล้วก็ทิ้งบัตรเครดิตไว้ที่บ้านไม่หาหนี้เพิ่มไม่สร้างหนี้กับเขานะก็คือพยายามหารายได้เพิ่มแบบไปขายกาแฟโชคดีที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเกาะแม่แม่กินมาเรื่อยๆ
โอ้ยอันนี้อันดับแรกต้องบอกว่าถูกต้องแล้วนะครับถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือผ่านละนะครับอย่าลืมทำเรื่องโฟกัสทำเรื่องความคิดทีนี้ผมจะพูดเสริมให้ครับว่าคราวนี้แหละครับคุณบูบูหาทางที่จะทำยังไงก็ได้ให้รายได้ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ของคุณแม่นะครับหรือว่า ร้านที่เราอยากจะทำเองเอาร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ก็แล้วกันทำเองก็ได้ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เนี่ยขายดีขึ้นนะครับแล้วก็มีลูกค้ามามากมากขึ้นในแต่ละวันยิ่งเราทำได้อย่างนั้นเนี่ยนี่ผมบอกเลยนะว่าจริงๆคุณบูบูโชคดีมากนะครับเพราะหลายคนที่เป็นหนี้เนี่ยไม่ได้มีธุรกิจรองรับนะครับพูดง่ายๆว่ามีหนี้แต่ไม่มีงาน <laughs> ที่จะมีรายได้พอจะมาล้างหนี้นะครับนั่นคือโชคร้ายมากนะครับแล้วก็เหนื่อยมากแต่ของคุณบูบูเนี่ยมีธุรกิจที่รองรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำถามเดียวเลยครับคำถามสำคัญที่สุดที่คุณบูบูต้องถามทุกวันตอนเช้าและก่อนนอนก็คือจะทำยังไงให้ธุรกิจที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะให้ไปบางเคล็ดลับอย่างเช่นว่า ก่อนอื่นเราทำยังไงให้ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นนะครับอาจจะอันนี้ผมพูดเล่นๆเลยนะฮะเชิญคุณบูเป้นะครับไปเต้นเป็นมาสคอตหน้าร้านดีไหมอันนี้ในมุกนะ
อ๋อเคยคิดเคยคิด
คุณ
จริงเหรอเคยคิดแบบนั้นเนี่ยนะ เป็นการไล่ลูกค้ามากกว่า
ปรากฏหนี้บานนะ
เออ
โอเคแล้วเอาละนะเนี่ยเราจะทำยังไงอ้าวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแต่นี้อันนี้ซีเรียสแล้วนะฮะอย่าง MK อย่างเงี้ย MK ที่เกิดที่เขาเนี่ยเรียกลูกค้าได้มากอยู่เป็นเวลานานเลยเนี่ยคือเขามี นะครับเต้นอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับเต้นหุ่นยนต์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็คนก็แบบเอ้ยไปดูเต้นกันดีกว่าก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปดูนะครับซึ่งมันก็เรียกลูกค้าเพราะเรียกลูกค้าได้มากจริงๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะ 2-3 ครั้งเนี่ยผมยังไปเลยนะครับเพราะว่าอยากไปดูไอ้เต้นเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ มีเพื่อนฝรั่งของผมเนี่ยที่ได้ข่าวเนี่ยเขาบินเขาไม่ได้บินมาเพื่อดูนี้นะครับแม่นบ้าไปแล้วเขาแค่บินมาเยี่ยมกรุงเทพแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ข่าว MK มีเต้นอะไรพาไปหน่อยได้ไหมก็พาไปเลี้ยงก็ได้รายได้เพิ่มนะครับประเด็นไม่ใช่ให้เต้นแบบ MK ครับประเด็นคือแค่จะให้โจทย์ของคุณบูบูไปว่าคนเราอะครับต้องจำไว้ว่าคู่แข่งเราเยอะเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีเยอะครับมีตั้งหลายเจ้าอ่ะแล้วทำยังไงให้เราโดดเด่นที่สุดอันนี้เป็นโจทย์ที่ผมอยากจะฝากคุณบูบูไว้อาจจะเป็นนะครับพนักงานเราเป็นพนักงานหน้าตาดีสมมติผมยกตัวอย่างร้านร้านหนึ่งขออนุญาตไม่พูดเอ่ยชื่อเพราะเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณานะครับอันนี้เป็นร้านของรุ่นพี่ของผมเองซึ่งเขาเนี่ยทำอาหารเกาหลีนะครับซึ่งอาหารเกาหลีเนี่ยมันก็มีเยอะคุณบูบูคนทำนะฮะมันดาดดื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงจะทำให้มันเจริญได้นะครับลืมเล่าว่าร้านเนี่ยครับเป็นร้านเกาหลีที่ณตอนนี้มีรายได้มากที่สุดในกรุงเทพแล้วนะครับซึ่งผมภูมิใจมากเป็นรุ่นพี่ผมเองวิธีการคืออย่างนี้ครับเขาเนี่ยเอา <laughs> เขาเป็นนักรักบี้นะครับแล้วเขาก็เลยนำเกณฑ์เพื่อนๆเขาเนี่ยที่เป็นนักรักบี้กล้ามใหญ่ๆเนี่ยมาเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับกล้ามใหญ่ๆหล่อๆเลยเนี่ยแล้วร้านเนี่ยมันต้องมีการผัดข้าวผัดหรือผัดอะไรพวกนี้ของเกาหลีโชว์นะครับแล้วเวลาผัดก็จะเบ่งกล้ามเนี่ยฮะนึกออกไหมนี่เรื่องจริงนะฮะแล้วเขาจะเบ่งกล้ามแล้วเขาจะแบบคนสาวๆนี่แบบกรี๊ดแล้วแบบเป็นที่อันนี้ในโซเชียลมากเลยแล้วรู้ไหมครับว่าคนที่มาอุดหนุนร้านนี้เยอะที่สุดเนี่ยคือใคร อูเป้ทายหน่อย
ก็ต้องเป็นหนุ่ม ที่กรี๊ด
เป็นสาวประเภทสองนะครับ
ค่ะ
จะมาร้านเยอะมากจนกระทั่งคุณเทยเที่ยวไทยเนี่ยเอาไปออกรายการเท่านั้นแหละครับพอคุณเทยเที่ยวไทยเอาร้านของรุ่นพี่ผมไปออกรายการโอ้ยบูมนะครับแล้วคราวนี้รายได้แบบมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้จำไว้ลองคิดดูครับสนุกสนุกกับการคิดว่าจะทำยังไงให้ร้านเราเนี่ยโดดเด่นแตกต่างนี่ไม่ใช่แค่ในวงการธุรกิจคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยนะครับจำไว้เลยนะครับว่าแม้แต่ในวงการที่ผมอยู่เนี่ยเป็นนักจิตวิทยาผมเห็นแล้วว่านักจิตวิทยาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะซีเรียสนะครับแบบอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับมีอายุนะครับหรือว่าอาจจะต้องดูซีเรียสดูอาวุโสนะครับใส่แว่นใส่เสื้อกาวใส่อะไรมาพูดผมก็ทำให้แตกต่างสิผมก็วัยรุ่นไงครับผมก็เป็นนักจิตวิทยาที่นะครับเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับเท่ๆหน่อยอย่างเงี้ยเราก็แตกต่างโดดเด่นพอใครนึกแล้วเขาก็จะจำเราได้นะครับคุณดูดีคุณบูเป้ก็มีจุดเด่นจุดแตกต่างของเราแล้วคุณบูบูจะเป็นอะไรถ้าคิดได้แบบนี้รับรองครับว่าขั้นตอนที่2ของการเพิ่มรายได้เนี่ยจะเร็วมากแล้วเมื่อเราเพิ่มได้เร็วมากแล้วล้างหนี้ก็จะรวดเร็วและทำได้แน่นอนนี่ผมเป็นกำลังใจให้เลยนะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจให้คุณบูบูด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
We love to share.